สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อาสวัสดีพี่วินสวัสดีพี่นุช <laughs> วันนี้ลุงชินนำเสนอรายการแบบไม่ให้อยู่ใกล้ชิดไม่ให้มายืนหัวไหล่ชนกันเหมือนเดิมเลยล่ะครับโดยที่3คนชุดไทยวัยเก่าสยามปันสุขนะไม่ต้องมาพูดเปิดรายการเดี๋ยวจะติดโควิดกันนะมาอยู่ใกล้ๆกันมันไม่ดีต้องทำตามมาตรการของฝ่ายทางการปกครองเขา วันนี้นะครับลุงชินมาทักทายท่านผู้ชมเองท่านผู้ชมครับวันนี้ลุงชินก็จะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปรู้จักกีฬาที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือเทเบิลเทนนิส อุ้ยพูดอย่างนี้บางคนไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่าเทเบิลเทนนิสนั่นก็คือปิงปองแล้วก็โอ้โห ร้องอ๋อกันเลยแหละครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับปิงปองกันก่อน ก็แล้วกัน ก่อนที่จะพาไปรับรู้สาระอื่นๆในรายการต่อไปครับ กีฬาปิงปองหรือเทเบิลเทนนิสที่เรารู้จักกันนั้นถือว่าเป็นกีฬาที่มีความยากในการเล่น เนื่องจากธรรมชาติของกีฬาประเภทนี้ ถูกจำกัดให้ตีลูกปิงปองลงบนโต๊ะของคู่ต่อสู้ซึ่งบนฝั่งตรงข้ามมีพื้นที่เพียง 4.5 ฟุตคูณ 5 ฟุต และลูกปิงปองนั้นก็ยังมีน้ำหนักเบามากเพียง 2.7 กรัม โดยความเร็วในการเคลื่อนที่จากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งใช้เวลาไม่ถึง 1 วินาทีปิงปองในประเทศไทยโดยสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนากีฬาเทเบิลเทนนิสของประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าไปสู่ระดับสากล โดยส่งเสริมให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยเข้าร่วมดำเนินกิจกรรมกีฬาเทเบิลเทนนิสทุกประเภทด้วยการออกกำลังกายการแข่งขันรวมทั้ง ดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดจนถึงระดับชาติและดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการสถานที่เพื่อการฝึกซ้อมการแข่งขันการตัดสินให้ได้มาตรฐานสากล แน่นอนว่ากว่าจะมาเป็นนักปิงปองที่มีความสามารถได้ ต้องมีเหตุปัจจัยต้องมีวินัยอย่างดีเยี่ยม สำหรับนักกีฬาปิงปองในส่วนของประชาชนทั่วไปปิงปองนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพสำหรับผู้เล่นทุกวัยเป็นกีฬาที่เล่นกันได้ทั้งครอบครัวใช้สถานที่ก็ไม่มากนักอุปกรณ์ก็มีให้เลือกตั้งแต่ราคาแค่หลักร้อย แน่นอน ปิงปองเป็นกีฬาขั้นพื้นฐานในสถานศึกษาตั้งแต่ระดับประถมจนถึงระดับอุดมศึกษา ขอปรบมือเพื่อเป็นแรงเชียร์ในการแข่งขันครั้งต่อไปสำหรับนักกีฬาผู้ที่มีความตั้งใจจะนำเหรียญทองมาเป็นของขวัญให้กับชาวไทย กีฬามีแพ้มีชนะ นักกีฬาทุกคนที่คิดว่าจะเป็นผู้รับภาระนำชัยชนะมามอบให้คนไทย ท่านคือฮีโร่ในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ จะแพ้จะชนะ ไม่ใช่เรื่องที่จะมากดดันนักกีฬา เรียนถามท่านนายกนะครับ ในฐานะที่ท่าน เข้ามารับตำแหน่ง ใหม่ นโยบายของท่านเนี่ย กับสมาคมเนี่ยตอนนี้ท่านวางนโยบายไว้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ผมได้เข้ามารับตำแหน่งเมื่อ เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อต้นปีนี้ ก็ต้องเรียนว่าที่จริงแล้วตัวสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้ดำเนินการเนี่ยค่อนข้างจะดีมาโดยตลอดโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนานักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศนะครับ นักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศก็หมายถึงว่าเวลาทำอย่างไรให้นักกีฬาเราเก่งแล้วก็ไปแข่งขันประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเรื่องนี้สมาคมที่ผ่านมาทำได้ดี คราวนี้ผมมารับตำแหน่งต่อเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราก็ ค่อนข้างจะมีความหนักใจตรงที่ว่าหนึ่งเรา จะทำยังไงให้สมาคมเนี่ยดีกว่าเดิมคือสิ่งที่ดีอยู่แล้วทำยังไงจะทำให้ดีกว่าเดิม ประการที่2ก็คือผมเองเคยอยู่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นรองผู้ว่าการการกีฬา ทุกคนอาจจะมองว่าเราอยู่ใน ตำแหน่งที่ มีโอกาสได้วางนโยบายหรือได้เห็นอะไรในภาพกว้างมาเพราะฉะนั้นการที่เรามาเป็นนายกสมาคมเนี่ย เราจะมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนอย่างนี้ครับว่านโยบายของสมาคมเนี่ยก็จะเน้นหลักในเรื่องของการต่อเนื่องแล้วก็ต่อยอด คำว่าต่อเนื่องก็หมายความว่าเราจะทำยังไงให้นักกีฬาของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องหลักนะครับยังเป็นเรื่องหลักอยู่ในส่วนของการพัฒนานักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ แต่ว่าสิ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่า เราจะต่อยอดอย่างไรให้ กีฬาเทเบิลเทนนิสหรือปิงปองเนี่ย เติบโตขึ้นถึงขนาดว่า นักกีฬาที่เข้ามาเล่นปิงปองสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ หรือที่เราเรียกว่าเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับ หรือ อุตสาหกรรมกีฬาที่เราพูดว่าอาจจะมีเรื่องของร้านค้า มีเรื่องของ กิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยทำยังไงให้วงการ ปิงปองเนี่ยมันอยู่ได้เติบโตเป็นอุตสาหกรรม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราคิดจะทำต่อยอดขึ้นไปนะครับ แต่แน่นอนการที่จะทำให้มันเกิดการเป็นอาชีพหรือเป็นอุตสาหกรรมเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับ ความนิยมของกีฬาชนิดนั้นๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่มาของตัวเม็ดเงินตัวสปอนเซอร์ตัวอะไรต่างๆที่จะเข้ามา ดังนั้นสิ่งที่สมาคมคงจะต้องทำควบคู่กันไปด้วยก็คือการสร้างฐานนะครับมวลชนนะก็ท้ายที่สุดแล้ว ก็คิดว่าเราคงต้องทำทุกมิติ ของกีฬา นั่นก็คือกีฬาขั้นพื้นฐาน กีฬามวลชน กีฬาเพื่อความเป็นเลิศ กีฬาเพื่ออาชีพ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมกีฬานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมอย่างที่เรียนนะครับ เราอาจจะเน้นไปในเรื่องของการพัฒนากีฬาเป็นเลิศซะส่วนใหญ่ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของงบประมาณ เรื่องของตัวกำลังบุคลากรต่างๆนะครับ แต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องขยายตรงนี้ไป เพราะว่าถ้าเราไม่ขยายตรงนี้ออกไปเนี่ย การเติบโตมันก็จะช้านะครับ แล้วก็ไม่ยั่งยืน
ท่านผู้ชมคงเคยเล่นกีฬาประเภทนี้มาตั้งแต่สมัยระดับประถมศึกษา แต่ลุงชินว่าน้อยคนละครับที่จะเก่งเหมือนนักกีฬาในภาพที่นำเสนอ นักกีฬาเหล่านี้ต้องฝึกครับต้องซ้อมกันทุกวันเป็นแบบต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานละครับ กว่าจะเก่งกล้าสามารถได้ถึงขนาดนี้ดูสิทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอุ้ยเก่ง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 กันจริงๆเลยครับแล้วกีฬาปิงปองเนี่ยลุงชินว่าอันตรายจากการบาดเจ็บในการฝึกซ้อมนั้นน้อยมากจริงๆครับอุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากหาซื้อได้โดยทั่วๆไปตามร้านขายอุปกรณ์กีฬากรณีที่เราฝึกขั้นพื้นฐานนะครับ ลุงชินว่าผู้ปกครองควรสนับสนุนหากลูกหลานของท่านชอบกีฬาประเภทนี้ และที่สำคัญ มีการแข่งขันระดับโอลิมปิกด้วยเชียวนา หนูมีวิธีฝึกปิงปองยังไงอะลูก ตีทุกวันหรือว่าตีทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะ
ทุกเดือน แล้วเย็นๆทุกวันเนี่ยมีตีไหมเวลาไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยตีไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่อยได้ตีด้วย โอ้โหแต่ทำไมเก่งอะมีครูสอนไหมคะ
ไม่มีแต่พ่อสอน
พ่อสอน
พ่อเก่ง
เหรอพ่อทำไมสอนปิงปองได้อะ
เพราะว่าอยากให้หนูมาเล่นปิงปองค่ะ
อยากให้หนูเล่นปิงปองพ่อเป็นนักกีฬาปิงปองไหมลูก
เป็นค่ะ
เหรอพ่อก็เป็นนักกีฬาปิงปอง
ไม่น่าโอเค
โอ้
Everybody said that.
แล้วพ่อเคยได้แชมป์ไหม
ไม่รู้ต้องไปถาม
ไม่รู้ต้องไปถามแต่หนูอ่ะได้แชมป์แล้วล่ะ
แน่แน่แน่
เพราะหนูแรงหนึ่งค่ะ
ใช่ไหม เน
เลขหนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเลยนะวันนี้
แน่อนาคต
ดีใจไหมคะดีใจไหมคะ
ดีใจ
สำหรับ การมองการในวันข้างหน้าสำหรับการสร้างนักกีฬารุ่นใหม่ครับท่าน
ครับ
เยาวชนต่างๆก็ดีหรือนักกีฬาหน้าใหม่ก็ดี วิธีคิดของสมาคมเนี่ยเรามีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับการสร้างนักกีฬาเนี่ยต้องยอมรับว่าปัจจุบันการแข่งขันเนี่ยสูงมากแล้วก็การฝึกนักกีฬานะครับ ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กสมัยก่อนเราคิดว่าเราฝึกเด็กอายุ10ขวบก็ถือว่าโอเคละ9ขวบ8ขวบก็ถือว่าอายุน้อยแล้วแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะครับปัจจุบันเนี่ยเขาฝึกกันตั้งแต่5ขวบ4ขวบก็เริ่มมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สมาคมจะทำในเรื่องของการพัฒนานักกีฬาเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักกีฬารุ่นประชาชนคือรุ่นใหญ่นี่แหละอันนี้คือเป้าหมายชัดเจนนะครับคือจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของความเป็นเลิศแล้วก็ต่อยอดไปอาชีพ กลุ่มที่2คือกลุ่มเยาวชนนะครับกลุ่มเยาวชนก็คือเพื่อ เสริมสร้างให้เขามีความแข็งแกร่งนะครับเพื่อจะเป็น รุ่นประชาชนหรือรุ่นใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับแล้วก็ถอยลงมาอีก ก็คือรุ่นจิ๋วที่เราถ้าเป็นศัพท์ของปิงปองก็เป็นรุ่นโฮปนะครับก็จะมีตั้งแต่อายุที่เขาแข่งกันก็คือ9ขวบ11ขวบแต่ของสมาคมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่5ขวบเลยนะครับ5ขวบ6ขวบ7ขวบ8ขวบช่วงนี้จะเริ่มเลยเราจะมีโครงการที่เราเรียกว่าโครงการปิงปองพันจิ๋วนะครับอันนี้ก็คือสำหรับเด็กเล็กๆที่เราจะเริ่มนำมาฝึกตั้งแต่เล็กนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเนื่องจากอย่างที่เรียนคือปิงปองเนี่ยมันมีหลายมิติ เพราะฉะนั้นเราก็มีรุ่นอาวุโส นะครับอาวุโสของสมาคมเราเนี่ยก็ตั้งแต่รุ่น40ปีขึ้นไป นะเรามีการแข่งขันรุ่น40ปี50ปี60 65นะครับ70เหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นจะสังเกตได้ว่าในการพัฒนานักกีฬาของเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เล็กๆนะครับตั้งแต่ 4-5 ขวบจนกระทั่งเล่นได้ จนกระทั่ง มีอายุมากๆนะครับ 70-80 ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่นะซึ่งในการฝึกแต่ละช่วงอายุเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ของเรามองอย่างนี้ครับว่าการฝึกเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้สูตรสำเร็จสูตรเดียว ไม่ใช่ว่าเวลาฝึกต้องเรียกตัวมาเก็บตัวฝึกซ้อมรวมกันนะครับอาจจะไม่จำเป็นทุกคนอาจจะสามารถที่จะฝึกซ้อมตามสโมสรของตัวเองได้นะครับตามที่ต่างๆในจังหวัดของตัวเองหรือตามโรงเรียนหรือตามอะไรแต่สิ่งที่จะทำให้มีคุณภาพก็คือ ตัวโค้ชนะครับเพราะฉะนั้นการฝึกแบบนี้เนี่ยสมาคมก็จะต้องมีการพัฒนาโค้ชให้มีความรู้จริงๆนะครับในการที่จะไปกระจายสอน
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน หลวงพ่อ เวลาจะทำอะไรก็ จะนึกถึง เป้าหมาย หรือความสำเร็จเนี่ย ให้ชัดเจน ซึ่งบางเรื่องบางอย่างเนี่ยบางคนก็ทำอยู่แล้ว แต่หลวงพ่อก็เห็น บางทีก็เอาแบบอย่างมาจากคนอื่นที่ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ หลวงพ่อยกตัวอย่าง คนบางคนเนี่ย แขนพิการ เอาไม้ปิงปองมาผูกไว้ที่แขนแล้วก็ตี เขาก็ตีได้ ไม่ใช่แค่ได้ ได้แชมป์โลกก็มี และเป็นคนไทยเรานี่เอง ญาติโยมจะเห็นว่าคนที่จะ เป็นถึงระดับ แชมป์โลกหรือแชมป์โอลิมปิกได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน แต่ เราจะทำให้คนเก่งในระดับเป็นแชมป์โลกหรือแชมป์โอลิมปิกได้หรือว่า เป็นนักกีฬาที่ ประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องมีอะไร หลวงพ่อมองอย่างนี้ว่า ถ้าพวกเราทุกคนมองย้อนกลับไปตอนเด็กๆเนี่ย บางทีเราก็จะหัวเราะตัวเองว่าเราใช้ชีวิตตอนเด็กๆไร้สาระมาก เอาแต่วิ่งเล่นยิงนกตกปลาทำบาปไปวันๆหนึ่ง แต่พอเราอายุมากขึ้นเราก็จะเห็นว่าชีวิตที่ดีเนี่ย มันต้องมีการฝึกฝนตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆหลวงพ่อจึงเอาข้อคิดเนี้ยมาใช้ในการพัฒนาเรื่องราวต่างๆลูกๆหลวงพ่อเนี่ย 6-7 ขวบก็ต้อง ปลูกผักกันเป็นแล้วเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้แล้วมีอาชีพนั่นเอง แต่ด้านหนึ่งเนี่ยเด็กบางคนชอบดนตรีเราก็สนับสนุนให้เขาเล่นดนตรี แต่บางคนอยากเป็นนักกีฬาอาชีพ หลวงพ่อก็สนับสนุนส่งเสริมการเป็นนักกีฬาอาชีพอย่างจริงจัง มี นักตะกร้อที่เตรียม จะไปเป็นทีมชาติในอนาคต นักฟุตบอลที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเป็นนักฟุตบอลทีมชาติในอนาคตก็ทำอย่าง จริงจังและก็ทุ่มเท แต่ที่สำคัญญาติโยม สิ่งเหล่านี้มี 2-3 ประเด็นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จอันแรกก็คือต้องฝึกกันตั้งแต่เด็ก หลายประเทศก็ฝึกเด็กตั้งแต่อายุ 3-4 ขวบ 5 ขวบ ถ้าเด็ก 3 4 5 6 ขวบนี่เริ่มเล่นกีฬาหรือว่าเริ่มพัฒนาตัวเองในเรื่องการแข่งขันกีฬาเนี่ย โตขึ้นแน่นอนเขาต้องเก่งแน่ๆนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเราไม่ค่อยจะทำไม่ค่อยจะมีกัน เด็กส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นกีฬากันจริงๆจังก็หลัง10 ขวบแล้ว12 13อย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อก็เลยอยากจะฝากญาติโยมว่าถ้าเราจะทำอะไรให้ไปถึงเป้าหมายสูงสุดเนี่ย มันต้องเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะ3 4 5 ขวบนี้ต้องสอนให้เขาเล่นกีฬารักกีฬา จะเล่นฟุตบอลจะเตะตะกร้อหรือว่าจะ ว่ายน้ำอะไรก็แล้วแต่เราฝึกได้ตั้งแต่เด็กๆญาติโยม อันนี้ก็อยากจะฝากญาติโยม พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะ อย่าได้ ปล่อยโอกาสนี้อย่าได้เสียโอกาสนะ เด็กๆลูกหลานอายุ 3 4 5 ขวบพาเข้าไป ฝึกพาเข้าไปซ้อมพาเข้าไป ดูกีฬาบ้างนะเพื่อให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอยากเล่นกีฬาซึ่งหลวงพ่อว่าดีกว่าเด็กติดเกม เดี๋ยวนี้เด็ก2 ขวบ 3 ขวบเล่นเกมเป็นนะ ถือโทรศัพท์มือถือเล่นเกมจนกระทั่ง กลายเป็นทำอย่างอื่นไม่ค่อยจะเป็นแล้ว หันมาเล่นกีฬากีฬาก็จะช่วย เรื่องยาเสพติดด้วยเด็กที่เล่นกีฬาก็จะห่างไกลยาเสพติดเด็กที่เล่นกีฬาก็จะไม่เกเรไม่ติดเกม แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้สำคัญที่ว่านอกจากจะฝึกตั้งแต่เด็กแล้วมันต้อง มีวิธีการฝึกที่จริงจัง รวมทั้ง เทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรต่างๆก็ต้องเอาเข้ามาสนับสนุนกันหลวงพ่อพยายาม สร้างโอกาสให้กับเด็กๆโดยมองถึงปัจจัยรอบด้านที่จะทำให้เด็กประสบความสำเร็จ จะทำให้เด็กเล่นฟุตบอลเก่งมันก็ต้องมีลูกฟุตบอลให้เด็กเตะ มีรองเท้ามีสตาร์ทใส่เตะฟุตบอลให้เขา มีสนามฟุตบอลให้เขาซ้อมอย่างนี้เป็นต้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความแข็งแกร่งนะทักษะพื้นฐานต่างๆต้องอาศัยเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาอีกด้วย นะอย่างเรื่องนี้หลวงพ่อก็พยายามมองให้รอบด้านและก็พยายาม สร้างนะบรรยากาศในการเล่นกีฬาให้ดี นะเพื่อเด็กเข้ามาเล่นแล้วนอกจากเขาจะ มีความสุขสนุกสนานนะกับการเป็นนักกีฬาแล้วเขายังมีอนาคตนักฟุตบอลอาชีพนักตะกร้ออาชีพ นักวอลเลย์บอลอาชีพสารพัดที่จะเป็นอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้ นักกีฬาในโลกนี้หลายคนค่าตัวเป็น ร้อยล้านพันล้านบางคนก็มากกว่านั้น เราก็เห็นมาแล้วนะนักกีฬาคนหนึ่งอาจจะมีค่าตัวหลายพันล้าน ก็เพราะเขามีความสามารถ จะทำอย่างไรให้ลูกหลานเรามีความสามารถ สรุปก็คือว่าต้องฝึกกันให้เด็กญาติโยมและฝึกให้ถูกวิธี ทุ่มเทต่อเนื่อง สุดท้ายเราก็จะประสบความสำเร็จได้เหมือนนักกีฬาหลายๆคนในประเทศไทยเรา ขอเจริญพร
มีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่กีฬาปิงปองในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นกีฬาอาชีพ
แน่นอนครับอันนี้เป็นนโยบายที่ผมเรียนแล้วว่าผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าเราจะต้องเป็นอาชีพให้ได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้นักกีฬาเราก็ถือว่าความเป็นเลิศได้อยู่ใน ระดับหนึ่งแล้วนะครับมีความสามารถเราได้ไปโอลิมปิกจัดมา7 ครั้งนะครับเราพลาดครั้งเดียวคือครั้งแรก นอกนั้นเราได้ไปโอลิมปิกมาทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของนักกีฬาเนี่ย เราก็มีฝีมือนะครับเรื่องการบริหารจัดการการจัดการแข่งขัน พวกเราอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสมาคมเทเบิลเทนนิสของเราเนี่ย ได้รับรางวัลระดับโลก ในแง่ของการจัดการแข่งขัน นะครับไม่ว่าจะเป็น World Tour Grand Final นะครับที่จัดที่ Indoor Stadium เนี่ย อันนั้นเราก็ได้รางวัลว่าจัดการแข่งขันดีที่สุด ในปีนั้นนะครับ แล้วก็ชิงแชมป์เอเชีย นะครับที่เราจัด ก็สหพันธ์ก็ให้รางวัลเราว่าเป็นการจัดการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ Best ever นะหรือแม้แต่ชิงแชมป์โลกในเรื่องของเยาวชนนะครับเราก็ได้รางวัล เพราะในเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยเราถือว่าเราสามารถทำได้ดีนะครับเพียงแต่การเป็นอาชีพก็อย่างที่บอกครับว่า หลักการสำคัญคือทำอย่างไรจะให้นักกีฬาเนี่ย หรือผู้เกี่ยวข้อง มีรายได้ นะครับเพราะว่าคำว่าอาชีพเนี่ยหมายความว่าถ้าเขามาเล่นแล้วเขาต้องเลี้ยงตัวเองได้มีรายได้เข้ามา คราวนี้ถามว่าเม็ดเงินจะมาจากไหนล่ะเช่นสโมสรเนี่ยถ้าเขาจะทำทีมนักกีฬา สโมสรต้องจ่ายเงินเดือนให้นักกีฬา สโมสรจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย นะครับหรือเวลาเราจัดการแข่งขันนะครับทำยังไงจะมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับทำยังไงถึงจะมีการถ่ายทอดทีวี นะครับเพราะว่ากีฬาอาชีพส่วนหนึ่งรายได้หลักจะมาจากค่าลิขสิทธิ์ ในการถ่ายทอดต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้ากีฬาเราไม่เป็นที่นิยมเนี่ยนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไม่เกิด นะเพราะว่าถ้าเรามองในแง่ของผู้สนับสนุนเนี่ยเขาจะมองกลับกันกับเรา คนกีฬาเนี่ยจะมองว่าเราจะทำยังไงให้กีฬาเราเติบโต แต่ว่าผู้สนับสนุนเนี่ยเขาจะมองอย่างเดียวครับว่าถ้าเขามาสนับสนุนแล้วทำยังไง สินค้าเขาจะขายได้ มูลค่าของเขาจะสูงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเข้ามาเขาก็ต้องคิดแล้วว่าถ้าเข้ามาแล้วปรากฏว่าถ่ายทอดหรือสนับสนุนไปปรากฏ คนดูก็ไม่สนใจไม่ค่อยมีคนชม ผมก็เชื่อว่าสปอนเซอร์ก็อยู่พักเดียวก็ถอยออกไป แต่ถ้าสมมุติว่าสปอนเซอร์เข้ามาปรากฏว่าโอ้โหสินค้าเขาก็ขายดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นอันนี้ผมเชื่อว่า เป็นเรื่องที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้นก่อนที่เราบอกว่าจะเป็นอาชีพได้ไหมตอนนี้เราต้องสร้างองค์ประกอบ ให้เรียบร้อยซะก่อน นะครับองค์ประกอบคือตอนนี้ตัวนักกีฬาเราดีแล้วการจัดการเราดีแล้วตอนนี้ก็เหลือเรื่องของแง่ความนิยมต่างๆนะครับแล้วก็ถ้าเราทำตรงนี้ได้ ผมเชื่อว่ากีฬาอาชีพจะเกิดได้ครับ
ถ้าใจรัก ถ้าอยากเก่ง อยากเป็นนักกีฬาเหมือนรุ่นพี่ๆลุงชินคิดว่าเล่นกีฬาเก่งดีกว่าเอาเวลาไปเล่นเกมบนมือถือ ท่านผู้ชมท่านผู้ปกครอง มาส่งเสริมบุตรหลานสนับสนุนให้น้องๆเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพกับกีฬาเทเบิลเทนนิสกันเถอะนะครับก็ปิงปองนั่นแหละ วันนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยนะครับและขอลาท่านผู้ชมลุงชินและสหายชุดไทยวัยเก๋าสยามปันสุขเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็มาลาท่านผู้ชมซะสิอ้าวมาหัวไหล่ไม่ต้องมาชนกันอยู่ห่างๆกันคนละกรอบนั่นแหละดีแล้วขอสวัสดีทุกท่านขอให้มีความสุขพบกันใหม่ตอนหน้าลาละครับสวัสดีจ้าพี่อาสวัสดีพี่วินสวัสดีสวัสดีพี่นุชโอ้ยนะสวัสดีท่านผู้ชมครับลาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย